ตั้งแชร์แรมในการ์ดจอ AMD นะครับ คลิกขวา Taskbar ไป Task Manager Performance ตรง GPU เนี่ย อันแรกจะมี 512 เมกครับ เราจะแชร์ไป2จิกกัน ออก Restart แล้วกด F2 ครับ F2 นะ ให้เครื่องรีขึ้นมาก่อน เข้ามา F2 แล้ว
ฉันว่า ย่าชอบจะ
ให้ไปที่หน้า Setting
ม
นี้นะฮะ
ถ้า
แล้วมาตรงที่
ก็
IO port
ว่า แค่
แล้ว อันที่2 Integrated Graphic ให้กดจาก Auto เป็น For ครับ แล้ว UMA Mode เนี่ย ให้ปรับเข้าไปเป็นอันที่2ครับ
343
เป็น UMA Specify ครับ กดเข้าไป ลงมาอีกทีนึง UMA Frame Buffer Size นะครับ จาก Auto เนี่ย กดเข้าไปครับ ปรับเป็น2จิกเลยครับ
แต่ว่าใต้สบสะดวก
Enter แค่นี้ครับ แล้วกด F10 แล้วก็กด Enter นะฮะ รอดู Start ทีนี้ไปเช็คดูอีกทีหนึ่งฮะ คลิกขวา Task Manager Performance GPU ครับ Dedicate GPU Memory กลายเป็น2จิกแล้วครับ การ์ดจอเนาะ การแชร์การ์ดจอก็มีแต่เป็นแค่นี้ครับ